มาครับมาดูแว่นนี้นะครับอันนี้คือแว่น GUCCI น้องเอามาให้ทำอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยปัญหาคือ ทรงแว่นมันแคบมากเวลาใส่เนี่ยมันแคบมากเนี่ยความกว้างของขาแว่นที่ดู8 เซน 7-8 เซนเนี่ยที่ดู 7-8 เซนเองไปใส่ได้ไงเนี่ย คือใส่แล้วมันบีบขมับมากเนี่ยมันใส่บีบขมับมาก อ่ะเดี๋ยวมาแก้ดูนะครับเดี๋ยวลองดู เนี่ยเดี๋ยวก่อนทำเดี๋ยวผมติ๊กไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะก่อนทำ คือน้องเขาไม่สะดวกถ่ายคอนเทนต์ก็เลยไม่ได้ถ่ายกับน้องอ่ะ ลองแก้ดูอันนี้เป็นเลนส์พลาสติกนะครับต้องถอดเลนส์ออกก่อนนะ ถอดไปเก็บไว้เลยถอดเก็บไว้ตั้งหากเลย เดี๋ยวมาปรับทรงกันก่อนนะครับ ไปครับลองปรับทรงดูก่อนครับ ลองดูนะครับ ปรับทรงแล้วจับไว้ก่อนนะครับ กันมันคืนนะครับให้มันรู้สึก ให้มันอยู่ตัวสักหน่อยก่อนนะ ในจังหวะที่กำลังปรับทรงอยู่เนี่ยต้องดู ความสูงต่ำของซ้ายขวาด้วยนะครับ ไม่งั้นขามันจะกระดกนะตอนนี้ใส่เราก็จะมาต้องมาแก้อีกนะ ทำทีเดียวให้ได้จบไปเลย ร้อนร้อนอยู่นะต้องทิ้งให้มันเย็นหน่อยอ่ะพอเย็นแล้วมันจะอยู่ตัว เนี่ยน้องก็ใส่จนขามันเป็นตัวเอสแล้วเนี่ยว่าขามันเป็นตัวเอสแล้วเพราะขามันแคบไงมันถูกดันออกไปตรงนี้จริงๆมันต้อง ไปจากตามขั้วพับนี้แต่มันมา เนี่ยขยายจากตรงนี้ไงแค่นี้ ก็เลยตรงนี้ก็จะโค้งออก เดี๋ยวดูนะครับนี่คือปรับทรงแล้ว ปรับทรงเดี๋ยวใส่เลนส์ก่อนเดี๋ยวใส่เลนส์ก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้ว เดี๋ยวใส่เลนส์กลับไปนะครับ ใส่เลนส์เหมือนง่ายๆนะ ใส่เลนส์กลับไป ใส่เลนส์กลับไปลองดูนะครับเนี่ยขามันก็จะขยายมาประมาณ3 เซนโอ้แค่นี้ก็สบายขึ้นเยอะแล้วเนี่ย3 เซนก็กำลังสวยเนี่ย โอเคเรียกว่า ลองใส่ดูนะ โหคนละเรื่องเลยเบาเบากว่ากันเยอะเลย โอเคครับใช้ได้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ โอเคแล้วเนี่ยโอเคเลยเนี่ยถือว่าโอเคมาก เนี่ย